สวัสดีจ้ารัตนาโคสกลจ้า นี่กับข้าวรัตนาจ้าวันนี้ค่ะ มีผัดผักบุ้งมีลาบจ้าลาบ มีข้าวเจียบกับน้ำจิ้ม มีขาดบ่ได้คือตำบักหุ่งจ้า ขาดบ่ได้ของรัตนาคือตำบักหุ่งค่ะ แล้วก็หมูปิ้งค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สิรอไปกินเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้ารัตนาคนสกลจ้ามื้อนี้ก็พาลูกสาวมากินอีกแล้ว <laughs> ลูกสาวอีหลาได้หยังแน่ยังไงเพิ่นเบิ่งเด้อ ได้ไก่มาลูก มีไก่มีหมูปิ้งนี่จ้าหมูปิ้งค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวลูกสาว อืม แล้วก็มี มีชิป ชิปข้าวเฉียบกุ้งอืมข้าวเฉียบกุ้ง แล้วก็น้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้ม จ้า มาจ้า มาจ้า แม่ก็คือเก่าแล้วจ้าประจำคือเก่า ตำบักหุ่ง แซ่บแซ่บ อืม ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ น้ำสลัด อืม ลูกสาวกับแม่ อืม หมักแตง พริกหวานคือเก่าจ้ะ เอาข้าวใส่ด้วยนะลูกกินข้าวแล้วนะคะ น้ำจีน
อืม
เอาความใจน้ำ มันเขากินน้ำเขา ใส่พริกสองหน่วยอ่ะ ลูกสาวกินน้ำ หอม มาเด้อจ้ามาเด้อ ตากับยาย ถ้ามึงเอียดิดอยู่กับมากินเด้อหมูปิ้งแล้วก็ไก่อบ ข้าวเหนียว แซ่บๆเด้อตากับยายมากินเด้อ
I need a smalare screw man.
ลูกก็นั่งกินนี่แหละจ้ะ มะเขือ
Han är min lillebrorsa. Faktiskt leka med han. Hej, gullig.
ลูกสาว กินตำบักหุ่ง หมูปิ้ง หมูปิ้งจ้ะ หมูปิ้งข้าวเหนียว อืม อืม มีแตงด้วยนะลูก
Men jag koll på den.
อืม แต่ละน้อย อืม อร่อยแล้ว ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนาโคตรสกลนี้ด้วยจ้าบ๊ายบายค่ะ
Erik.
ยิ้มนะแอดิ